สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ้ยสะใภ้ไทยแลนด์ วันนี้จะมาตำบักหุ่งโชว์เด้อจ้า ใส่พริกหลายๆ จึงแซ่บ ขอใช้มือจับนะ เพราะว่ากินกับหลาน ใส่บักหุ่งเข้าไป ภาษาไทยเอิ้นมะเขือเทศ บ้านเฮาเอิ้นว่าหมากเล่น แล้วก็มะเขือ ใส่มะเขือเข้าไป แล้วก็ใส่ปลาแดกเข้าไปจ้า หนึ่งบ่วง สองบ่วง สองบ่วงนิดหน่อยเดี๋ยวเค็ม แล้วก็ตามด้วยผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย นิดนึง โอ๊ย ว่าไปนิดนึงละ กินเข้าไปผมหล่นแน่ แล้วก็ใส่มะนาว ใส่สองอันพอ เดี๋ยวเปรี้ยว แล้วก็ตามด้วย ภาษาไทยเรียกหอยเชอรี่ ภาษาบ้านเฮาเอิ้นหอยแดง ใส่เข้าไป อันไหนแซ่บก็ใส่เข้าไปโลด ซิมก่อนแซ่บบ่ ก็แซ่บอยู่เด้ล่ะ แซ่บ แซ่บ ใส่บักหุ่งเข้าไป ไม่ต้องลงมา ไม่กินครับ นี่ ใส่เข้าไป อันนี้ไม่กิน แซ่บแน่นอน ซิมอีกรอบ ขาดปลาแดกอีกนิดนึง ไม่นิดแล้วล่ะ เต็มช้อนเลย อร่อยเลย เหลืออีกชิ้นหนึ่งใส่ให้มันหมดไปเลยจ้า เอาให้เปรี้ยวลืมหูลืมตาไม่ขึ้นเลย แซ่บหลาย สากไว้หม่องใดดีเนาะบัดนี้ อย่าหล่นนะ อย่าหล่นนะ เดี๋ยวสิบ่ได้กิน ว้าว สีสันน่ากินมาก เก็บบักนาวออกก่อน เป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บบ่จ้า มากินด้วยกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะจ๊ะ